สวัสดีครับ วันนี้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ง่ายๆ สไตล์ครูวัยเก๋ากันอีกเช่นเคยนะครับ ตัวนี้จะคือว่าเป็น EP 2 ของการสร้างพอดแคสต์หรือสร้างเสียงบรรยายก็ว่าได้นะครับ <coughs> ตอนนี้แล้วเราทำเสร็จเรียบร้อยเนาะโดยใช้ ตัว Notebook LM กับ Google AI Studio ในการทำเสียงบรรยายนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอามาใส่ใน PowerPoint นะที่เราทิ้งท้ายไว้นะครับ เราใส่ไว้เสร็จแล้วเราก็จะบันทึกเป็นวิดีโอ เดี๋ยวผมทบทวนให้อีกทีก็ได้นะครับ เราก็ insert ใช่ไหมครับ insert audio นะครับ แล้วก็เราก็เลือกอะไร เลือก audio on my PC นะครับ แล้วเราก็ไปเอาเสียงของเรามา เดี๋ยวนะครับ เราก็ไปเอาเสียงของเรามาเนาะมาวางไว้ แล้วเราก็กำหนดอะไรครับ ตัว playback ให้เป็น play cross slide นะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปที่ ตัวบันทึกนะเป็นวิดีโอ recording ตัวนี้นะ แล้วก็ไปที่ record slide show นะครับ เราก็คลิกที่ record slide show เนาะ เราก็ คลิกบันเสียงบรรยาย
สไลด์แรกนี้คือหน้าปกของบทเรียนที่ 1 โดยมีชื่อบทเรียนว่า หลักการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ
คลิก record ตรงนี้ก่อน
และการสื่อสารใน
เอาใหม่นะครับ พอเราคลิก record แล้วเราก็ play ไป
สไลด์แรกนี้คือหน้าปกของบทเรียนที่ 1 โดยมีชื่อบทเรียนว่า หลักการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสารในงานสำนักงาน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อการจัดการสำนักงานดิจิทัล
สไลด์นี้แสดงถึงสาระการเรียนรู้ หรือหัวข้อหลักที่ครอบคลุมในบทเรียน ประกอบด้วย 8 หัวข้อสำคัญ ได้แก่ 1. ความหมายของเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร
นะครับเราอ่านไปเรื่อยๆจนครบนะครับ
ICT
เราก็
2.
มา stop
พัฒนาการของเทคโนโล
นะครับ stop แล้วเราก็ ไฟล์นี้เราก็จะเป็นไฟล์วิดีโอนะครับ เราก็ปิดไปเนาะ ปึ๊บ เราก็จะได้ไฟล์วิดีโอ นี้วิธีที่อีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือการตัดต่อเนาะเพื่อให้มันกระชับหรือว่า อะไรนั่นเราก็ คลิกที่เมนูไฟล์นะครับ นะแล้วก็ save as แล้วก็ browse ไปเดี๋ยวผมเอาไป เก็บไว้ในตัวนี้ดีกว่านะครับ ใน podcast นะครับ ผมก็บันทึกเดี๋ยวผมสร้างโฟลเดอร์นะครับ ไฟล์ ไฟล์ PowerPoint บทเรียนที่1นะครับ แล้วเราก็เปลี่ยนตรงนี้เป็นอะไร เป็น JPEG ก็ได้หรือ PNG ก็ได้ผมเอา JPEG เนาะแล้วก็เซฟ just one all slide เลยนะครับ บันทึกเป็นรูปภาพ โอเค เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราลองไปดูนะครับว่าเราจัดการเรียบร้อยได้ไหมเนี่ยไฟล์บทเรียนที่1ก็จะเป็นรูปภาพทั้งหมดเลย ทุกสไลด์ของ PowerPoint ไฟล์ PowerPoint เรา เสร็จแล้วเราก็ไปตัวนี้เลยนะครับ เราก็ไปตัดต่อในตัวของอะไร ของ CapCut นะหรือใครจะใช้โปรแกรมอื่นก็ได้นะครับ ใช้ CapCut เอา คลิกที่ Create Project นะครับ ข้อดีของการเนี่ยเราสามารถที่จะปรับอะไรได้เนาะ นะ ปรับผมไปที่ Podcast ใช่ไหม Podcast ไป นะครับเนี่ยเดี๋ยวเราก็เอามาใส่ เราก็ก๊อปมาทั้งหมดเลยนะ Control ตัว Shift ค้างไว้นะครับ แล้วก็ Open มันก็จะเป็นชื่อสไลด์สไลด์เนาะ โอเค พอมาครบแล้ว อีกอันหนึ่งที่เราจำเป็นจะต้องเอามาเนาะคลิกที่ Import ก็คือไฟล์เสียง นะครับไฟล์เสียง อันดับแรกเราควรที่จะใส่ไฟล์เสียงก่อนเนาะคลิกเครื่องหมายบวกปึ๊บ ก็จะมาละไฟล์เสียง นะครับ เราก็ลอง play ดูเนาะ เนี่ยประมาณ 10 นาที
สไลด์แรกนี้คือหน้าปก
โอเค เราขยายหน่อยนะครับ เพราะจะได้นั่น เดี๋ยวลอง play ดูนะครับ
สไลด์แรกนี้คือหน้าปกของบทเรียนที่ 1 โดยมีชื่อบทเรียนว่า หลักการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสารในงานสำนักงาน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อการจัดการสำนักงานดิจิทัล
สไลด์นี้แสดงถึง
โอเคไหมครับ เราก็ สไลด์แรกนะครับ เราก็ลาก เดี๋ยวดูนะครับ
สไลด์แรกนี้
เราก็ดูตรงช่องเสียงเมื่อกี้นะว่าอยู่ตรงไหนประมาณนี้เราก็วาง แล้ว
คือหน้าปกของบทเรียนที่ 1 โดยมีชื่อบทเรียนว่า หลักการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสารในงานสำนักงาน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อการจัดการสำนักงานดิจิทัล
สไลด์นี้แสดง
เราก็เอาสไลด์ที่2มานะครับ คลิกเครื่องหมายบวกก็ได้นะครับ ก็จะวางต่อกันเลย เราก็ลองไล่เสียงดู
ถึงสาระการเรียนรู้ หรือหัวข้อหลักที่ครอบคลุมในบทเรียน ประกอบด้วย 8 หัวข้อสำคัญ ได้แก่ 1. ความ
แล้วก็ดูซิว่าจบข้อ8ตรงไหนเนาะ
และการสื่อสาร ICT ในสำนักงาน 6. เครื่องมือเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ICT 7. แนวคิดสำนักงานอัจฉริยะ 8. ปัญหาและอุปสรรคในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร
โอเคเราก็ลากมา เห็นไหมหรือเราไปทำแบบนี้ก็ได้นะเราคลิกอันที่3มาแล้วลากเผื่อไว้ก็ได้เนาะ
สไลด์นี้อธิบายความหมายของเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร
นะ
Information and Communication Technology หรือ ICT โดยระบุว่า ICT เป็นคำที่ใช้เรียกรวมของสองศาสตร์หลัก ได้แก่ เทคโนโลยีสารสนเทศ หรือ Information Technology หรือ IT และเทคโนโลยีการสื่อสาร หรือ Communication Technology ทั้งสองศาสตร์นี้มีบทบาทที่สอดคล้องและสนับสนุนกันในกระบวนการจัดการข้อมูลและการถ่ายทอดข่าวสารในองค์กรต่างๆ
ครับ
โดยเฉพาะในงานสำนักงาน
โอเคแล้วก็หยุดนะจะก็ประมาณนี้นะ ที่สังเกตว่าเวลาเขาอ่านนะครับก็อ่านเสียงสำเนียงเป็นธรรมชาติเพราะกว่าเรานะและโดยเฉพาะไอ้เรื่องของการอ่านภาษาอังกฤษใช่ไหมก็จะดูดีกว่าเราอีกนะครับเดี๋ยวเอาอีกสไลด์หนึ่งอันนี้สไลด์ที่3เลยใช่ไหมเนี่ยมันใช้ เราเซฟเป็นชื่อมันก็จะเซฟให้เป็นชื่อสไลด์เลยมันก็ง่ายแก่การที่เราจะหลับนะครับ เราลากเผื่อไปก่อนก็ได้นะครับเราลองเพลย์อีกที
สไลด์นี้เจาะจงอธิบายความหมายของเทคโนโลยีสารสนเทศ หรือ Information Technology โดยหมายถึงการใช้เครื่องมือหรือระบบอิเล็กทรอนิกส์ เช่น คอมพิวเตอร์ อุปกรณ์จัดเก็บข้อมูล และซอฟต์แวร์ต่างๆ เพื่อวัตถุประสงค์ในการจัดเก็บ ประมวลผล วิเคราะห์ และนำเสนอข้อมูลอย่างเป็นระบบ ซึ่งมีเป้าหมายเพื่อสนับสนุนการตัดสินใจและการดำเนินงานในองค์กร
สไลด์
นะครับ เราก็ดูเราก็มา มันจะสังเกตเวลานั่นนะมันจะเห็นสังเกตเห็นร่องเสียง นะครับร่องเสียงจะเว้นไว้อย่างเงี้ยนะที่สังเกตง่ายๆนะครับ เราดูปึ๊บเช็คนะ
ดำเนินงานในองค์กร
เห็นไหมครับทีนี้พอเราใส่สไลด์ให้เรียบร้อยหมดแล้วทีนี้เราก็จะมีตัวที่เราเรียกว่าเราก็จะเอาวิดีโอที่เราทำไว้นะครับ เดี๋ยวผมไปเอาวิดีโอก่อนนะครับ import ตัววิดีโอมา ถ้าใครดูคลิปเก่าผมก็จะสามารถทำตัวนี้ได้นะครับก็คือตัวที่จะเป็นตัววิดีโอเนี่ยเป็นสนทนาผมทำ man กับ woman ไว้นะครับผมเอา man มาก่อนก็ได้นะครับ อันนี้คือ ผมเอา man เนาะ เดี๋ยว เนี่ยนะครับ อันนี้เสียงเราก็ลองนั่นดูเนาะ โอเค คนแรกเสียงผู้หญิง แล้วเราก็เอาผู้หญิงเสียงผู้หญิงมานะครับ ผู้หญิงเป็น woman เนาะ woman speak โอเค เราก็จะดูละนะครับ เสียงแรกเสียงผู้หญิงนะเราก็ลากนะครับปึ๊บแล้วเราก็ย่อส่วนหน่อยนะครับเอาไว้ประมาณตรงนี้ เราก็สังเกตนะครับว่าตรงนี้เป็นที่ได้เพื่อที่เราที่จะได้ทำได้ถูกต้องเนาะว่า 1242คูณ628เดี๋ยวถ้าเราทำให้มันทำอะไร position 50 50 โอเคเราตามนี้ก็แล้วกันนะครับ scale นะ scale อยู่ที่ 42%เนาะเราลอง play ดูนะครับ
สไลด์แรก
ตรงนี้เรายืดไม่ได้แล้วเพราะเป็นวิดีโอเพราะนั้นเราจะให้วิธีคัดลอกนะ copy นะครับ แล้วก็วาง วาง วางเห็นไหมเดี๋ยวเราลองดูนะครับ test ดู
สไลด์แรกนี้คือหน้าปกของบทเรียนที่ 1 โดยมีชื่อบทเรียนว่า หลักการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสารในงานสำนักงาน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อการจัดการสำนักงานดิจิทัล
โอเค เราก็ต่อไปก็เป็นเสียงผู้ชายแล้วก็ import นะครับ เราก็เอาผู้ชายมา ผู้ชายมาเนาะ แล้วเราก็ย่อส่วนเขาจะย่อสเกลก็ได้นะ จะอยู่ที่ประมาณ 42 ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราดูตรงนี้สิ42 ใช่ไหมครับ แล้วก็ย่อส่วนให้ตรงนี้ให้เหลือ 42 โอเค เดี๋ยวนะปึ๊บเหลือ 42 แล้วเราก็มาวางไว้ตรงตำแหน่งมุมนะครับ โอเค ลองเพย์ดูนะ
เทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อการจัดการสำนักงานดิจิทัล
สไลด์นี้แสดงถึงสาระการเรียนรู้ หรือหัวข้อ
โอเค เราก็ copy แล้วก็ paste ไปเนาะ paste ไป paste ไป paste ไปหรือไม่เราก็ทำกลุ่มตรงนี้ทีเดียวเลยนะครับ copy แล้วก็ paste ไปนะก็ไปจนครบนะครับ เดี๋ยวเราดูได้ถึงไหนตรงนี้ เราดูชื่อสไลด์เนาะ อันนี้เกินใช่ไหมครับเราก็ delete ทิ้งอันนี้วิดีโอนี้ย่อสามารถย่อได้นะแต่ขยายไม่ได้นะครับ โอเควางไว้ละ ปึ๊บเดี๋ยวเราดู
สไลด์แรกนี้คือหน้าปกของบทเรียนที่ 1 โดยมีชื่อบทเรียนว่า หลักการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสารในงานสำนักงาน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อการจัดการสำนักงานดิจิทัล
สไลด์นี้แสดงถึงสาระการเรียนรู้ หรือหัวข้อหลักที่ครอบคลุมในบทเรียน ประกอบด้วย 8 หัวข้อสำคัญ ได้แก่ 1. ความหมายของเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ICT
โอเคนะครับเห็นไหมครับเราก็ทำสลับไปเงี้ยหรือไม่เราก็ทำผู้หญิงให้เสร็จก่อนก็ได้นะครับหรือทำผู้ชายให้เสร็จก่อนก็ได้หรือจะทำสลับไปไล่ไปตาม สไลด์เพราะในสไลด์นี้เราก็บอกสไลด์ที่4เราก็ test ได้นะ
หมายของเทคโนโลยี
ว่าอันไหนผู้ชายไหนผู้หญิง
มีบทบาทที่
เราก็มาวางไว้นะครับโอเคนะครับพอได้เนาะพอได้นะพอเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เป็นไงเราก็ export ไฟล์ไปเราก็เอาไปใช้ได้เลย เป็นสื่อการสอนหรือคำสื่อการบรรยายที่ ล้ำ หน้าไปอีกก้าวหนึ่งนะครับก็ลองเอาไป ใช้กันดูลองไปประยุกต์ใช้กับงานสื่อการสอนหรืองานบรรยายของเราดูนะครับโอเคนะครับหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์บ้างไม่มากน้อยนะครับถ้าถูกใจช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามครูวัยเก๋าด้วยนะครับสวัสดีครับ